สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่ปุ้ยจะพามาแกะกล่องนะคะจิ๋วแต่แจ๋วนะคะจาก Foreo นะคะนั่นเองนะคะถ้า ใคร ที่ได้ดูคลิปของพี่ปุ้ยนะคะแรกๆช่วงแรกๆเลยเนี่ยพี่ปุ้ยเคยมีการแกะกล่องนะคะ Foreo รุ่น LUNA 3 มาแล้วนะคะแต่ตัวนี้จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะที่พี่ปุ้ยถอยมาใหม่นะคะก็คือจะเป็นรุ่นของ Foreo Luna Go นะคะซึ่งจะมีขนาดที่จิ๋วกว่าเล็กกว่าพกพาสะดวกมากกว่า นะคะพร้อมทั้งเดี๋ยวมาคุยกันว่าทำไมพี่ปุ้ยถึงตัดสินใจถอยตัวนี้มาเพิ่มนะคะก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ก็แกะกล่องกันเลยละกันนะคะตัวนี้เนี่ยพี่ปุ้ยซื้อทางออนไลน์นะคะมาจากเว็บของ HIS นะคะซึ่งก็ดำเนินการโดย King Power นั่นเองนะคะพอดีเขามีโปรโมชั่นอยู่ช่วงนี้นะคะแล้วก็พี่ปุ้ยก็เลยกดสั่งมานะคะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตานะคะของเจ้าตัว Foreo Luna Go ตัวนี้นะคะซึ่งก็อย่างที่บอกเลยก็คือว่า ไซส์ของเขานะคะจะเป็นแบบไซส์เล็กๆน่ารักมินิมินิหน่อยแล้วก็สีที่พี่ปุ้ยจัดมานะคะก็คือจะเป็นสีม่วงนะคะสำหรับ sensitive skin นั่นเองนะคะเพราะว่าอันนี้เนี่ยจากประสบการณ์ตัวเองส่วนตัวแล้วนะคะ ของเดิมของที่เป็นรุ่น LUNA 3 ที่ปุ้ยถอยมาเนี่ยจะเป็นสีชมพูซึ่งก็จะเป็นรุ่นที่สำหรับผิวผสมนั่นเองนะคะแล้วก็พอได้จัดตัวใหม่ขึ้นมาเนี่ยก็เลยสนใจที่จะลองซื้อตัว Sensitive Skin เข้ามาเลยเพราะว่าตัวขนตรงนี้นะคะเขาก็จะไม่เหมือนกันนะก็เลยจะได้ลองดูด้วยว่าสีนี้เป็นยังไงแล้วก็สีแตกต่างจากสีเดิมที่เป็นสีชมพูยังไงบ้าง นะคะ รอบๆกล่องนะคะตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของเป็นกระดาษนะคะแล้วก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะคะที่จะบอกว่ารุ่นนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง ก็จะเป็นรายละเอียดของเครื่องแล้วก็คุณประโยชน์ของเขานะคะว่าข้อดีของเขาในช่วยอะไรได้บ้างนะโอเค แล้วก็จะมี บาร์โค้ดนะคะอยู่ข้างล่างตรงนี้นี่คิดว่าเป็นบาร์โค้ดของทางผู้จัดจำหน่ายมากกว่านะคะโอเคเดี๋ยวลองมาแกะดูเลยแล้วกันเนาะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ ไซส์เขาก็จะแบบมินิมากเลยนะคะน่ารักน่ารักแบบนี้เลย นะคะจริงๆมันมีข้อดีอยู่นะหลังจากที่พี่ปุ้ยใช้ตัว LUNA 3 นะคะซึ่งก็เป็นตัวใหญ่เนาะมาประมาณปีหนึ่งแล้วอะค่ะก็พบว่าบางทีเนี่ยบางมุมบางช่วงจังหวะของหน้าเราเนี่ยค่ะเราอยากที่จะแบบให้เขาซอกซอนนะคะได้มากกว่านั้นนะคะก็ยังคิดอยู่ในใจว่าเอ๊ะจริงๆแล้วฉันน่าจะซื้อ อันเล็กมาใช้เนอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้พอจะซื้ออีกตัวหนึ่งเนี่ยก็เลยจัดเป็นตัวเล็กมาเลยเพื่อที่จะได้สะดวกด้วยในการพกพาไปไหนมาไหนนะคะรุ่น Go รุ่นนี้นะคะก็จะไซซิ่งประมาณนี้นะคะแล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะเป็น ใสๆแบบนี้นะคะ คล้ายๆกับตัว LUNA 3 เลยนะคะ แล้วก็จะมี 2 ด้าน ด้านนี้สำหรับขัดนะคะ ก็จะมีขนแปรงที่เล็กๆนุ่มๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะจะเป็นตัวนวด นะคะ ซึ่งอันนี้ถือว่าสะดวกมาก คือเหมือน LUNA 3 ย่อส่วนแบบนั้นเลยนะคะ เพราะว่ามีทั้งนวดหน้าด้วย แล้วก็มีทั้งขัดหน้าด้วยนะคะ แล้วก็ ตัวขนแปรงของเขาตัวนี้นะคะ ค่อนข้างนุ่มนะคะ นุ่มทีเดียวเลยก็คือเหมาะกับ ผิว sensitive นั่นแหละนะคะ เพราะว่าขนแปรงค่อนข้างนุ่มนะคะ โอเค เดี๋ยวขอดูอะไรในกล่องก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะได้ตัวนี้มาแล้วนะ1ตัวนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น สายชาร์จนะคะ แบบนี้ นะ สายชาร์จก็จะเป็นหัวแบบนี้นะคะ สามารถต่อเข้าชาร์จได้ง่ายๆเนอะก็จะเป็น USB แล้วก็อันนี้เป็นต่อด้านหลังของเขา แบบนี้ นี่ นะคะ ก็คือเขาจะไม่ปึ๊กสนิทลงไปซะทีเดียวนะ คือเสียบเท่านี้ก็โอเคแล้ว นะคะ แล้วก็ อันนี้ใส่ชาร์จนะ แล้วก็จะมีอะไรอีกขอแอบเปิดดู ดึงออกมา ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นคู่มือใช้งานนะคะ แล้วก็เป็นถุงสำหรับใส่ เวลาไปไหนมาไหนเนาะ พกสะดวกแบบนี้ นะคะ เป็นถุงมีสายชาร์จนะ แล้วก็มีเครื่องอยู่ตรงนี้ นะคะ แล้วก็มีอะไรอีก โอเค อันนี้ก็จะเป็น Quick Start Guide อีกใบหนึ่งนะคะ เป็นใบแนบนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะ ตรงนี้ก็เขาจะให้เราขูด แถบสีเทานี้ออกนะคะ อันนี้จะเป็นเลข serial ของเครื่องนั่นเองนะจ๊ะ ทีนี้ต่อมานะคะ ก็จะเห็นว่ามีกระดาษอยู่อันนึงเนาะ เราก็จะสแกนนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปที่ตัว support ของเขา สแกนแล้วนะคะ ก็จะขึ้นแบบนี้แล้วก็คลิกเข้าไปที่ลิงก์นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Welcome นะคะ แล้วก็ให้เราล็อกอิน ถ้าเกิดใครที่มี User Password เดิมอยู่แล้วก็สามารถล็อกอินได้เลย หรือว่าจะ Create Account ใหม่ก็ได้ นะคะ แบบนี้ เมื่อล็อกอินด้วยเมลนะคะ กับ Password เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะบอกว่าให้ enter Scratch Card Verification Code นะคะ เพื่อ Register Product ของเรานะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็ให้เรากรอกเลขที่ขึ้นอยู่ด้านท้ายตรงนี้ลงไปนะคะ เดี๋ยวขอกรอกก่อนเนาะ ทุกคนสรุปว่าเมื่อกี้นะคะ ที่พี่ปุ้ยเจอก็คือกรอกด้วย Scratch Code ตัวนี้ไม่ได้นะคะ สิ่งที่ปุ้ยทำก็คือ เอา serial ที่อยู่ใต้เครื่องตรงนี้นะคะ กรอกลงไปแทนแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้กรอกผ่านมาแล้วก็เขาก็จะให้เราใส่พวกรายละเอียดว่า purchase date เมื่อไหร่ ซื้อจากช่องทางไหน แล้วก็กด submit ลงไปเพื่อลงทะเบียนนะคะ เพราะฉะนั้นนะ ใครที่ไม่สามารถที่จะใช้ Scratch Code จากแถบตัวนี้ได้นะคะ ก็ให้ใช้ serial นะคะที่ใต้เครื่องนะคะ กรอกแทนแล้วกันเนาะ อันนี้เดี๋ยวพี่ปุ้ยก็จะขอลงทะเบียนให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก็คือตอนนี้เราลงทะเบียนด้วยserial code ที่อยู่ใต้เครื่องไปแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นรายละเอียดว่าซื้อวันไหน แล้วก็purchase ที่ไหนนะคะ แล้วก็กด submit นั่นเองนะ อันนี้ก็คือเป็นหน้าจอที่จะขึ้นนะคะ หลังจากที่ลงทะเบียน LUNA Go ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีตัว PDF ที่เป็น Product Manual ให้อีกทีหนึ่งนะคะ ลองคลิกดูแล้วกันเนาะ อันนี้ต่อมาก็คือเมื่อดาวน์โหลดคู่มือมาแล้วนะคะ ก็จะให้มาที่ไฟล์ อันนี้ถ้าเกิดเป็น Android นะคะ ก็จะต้องเข้ามาในส่วนของโฟลเดอร์ที่เป็นไฟล์นะคะ แล้วก็มาเปิดดู PDF ตัวนี้ทีนึง แต่ว่าถ้าเกิดเป็นiPhone นะคะ น่าจะแบบ pop up ขึ้นมาให้เลยเนาะ นะคะ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะมี manual ตรงนี้ให้นะคะ แล้วก็จะบอกว่ามีปุ่มอะไรบ้างนะคะ วิธีการคืออะไรนะคะ ก็เป็นวิธีการล้างหน้าต่างๆ เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะคะ ก็จบไปก็จะเป็นขั้นตอนของการลงทะเบียน ทีนี้เรามาลองดูกันนะคะ ว่าตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะคะ อย่างที่บอกว่าตัวนี้มี 2 ด้านเนาะ อันนี้เป็นด้านสำหรับการล้างหน้านะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นสำหรับการนวดนะคะ ในส่วนของ anti aging ตัวนี้นะคะ ก็จะมีฟังก์ชันตรงนี้ด้วย โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองกดกันดูดีกว่า กด 1 ครั้งนะคะ ได้ยินเสียงไหมเอ่ย ก็คือจะสั่นแรงมากนะคะ คือระยะเวลาของการสั่นตรงนี้เนี่ยก็จะประมาณ 15 วินาทีนะคะ เป็นการสั่นล้างหน้านะคะ นี่สังเกตดูนะ อันนี้ก็สามารถล้างได้ทุกซอกทุกมุมนะคะ เวลาล้างก็ไม่ต้องกดแรงมากนะคะ เดี๋ยวมันจะแบบรบกวนผิวหน้านะคะเนี่ยค่ะ จะสังเกตว่าพอครบ 15 วินาทีเขาก็จะมีสีไฟสีฟ้าขึ้นนะคะ ทีนี้พอเราล้างหน้าเสร็จแล้ว นี่ อันนี้คืออยู่ในโหมดของ Standby จะมีไฟสีขาวขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วถ้าเรากดอีกทีนึง จะสั่นเบาน้อยลงนะคะ นี่ก็คือสามารถใช้ด้านนี้นวดได้นะคะ ซึ่งตอนที่เบาลงเนี่ย รู้สึกระยะเวลาน่าจะประมาณ 12 วินาทีนะคะ ไม่ได้นานเท่ากับตอนที่สั่นล้างหน้านะคะ พอกดอีกครั้งหนึ่งไฟดับไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือจะจบขั้นตอนของการล้างหน้านั่นเองนะคะ อันนี้คือวิธีการใช้ง่ายมาก อันนี้จะแตกต่างจาก LUNA 3 ตรงที่เขาไม่สามารถที่จะแบบ config อะไรได้นะคะ ก็คือเขามีฟังก์ชันของการสั่นเนี่ยมาให้เลยนะคะ มี 2 แบบด้วยกันนะคะ คือแบบแรงมากนะคะ ระดับแรงมากนี่ก็คือใช้สำหรับล้างหน้าเนอะ ครั้งละประมาณ 15 วินาทีนะคะ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะใช้ในการนวดหน้าหรือให้มัน soft ลงเบาลง อันนั้นก็จะใช้เวลาประมาณมีเวลาประมาณ 12 วินาที กดอีกครั้งหนึ่งคือการปิดเครื่องนั่นเองนะคะ ก็คือใช้ง่ายๆแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ นี่คือเจ้าตัวใหญ่ของพี่ปุ้ยที่ใช้มา 1 ปีแล้วนะคะ อันนี้เทียบให้ดูกันจะๆเลยแล้วกันเนาะนะคะ ดู sizing ความแตกต่างกันนะคะ คือตรงนี้เนี่ยถามว่าใช้เวลาใช้ถนัดไหมก็ถนัดนะแต่ว่ามันก็ใหญ่เห็นไหมคะ ใหญ่มากแล้วก็เวลาช่วงตรงนี้ค่ะ ที่จะเข้าซอกจมูกเนี่ย ตรงนี้จะลำบากสักนิดนึง แล้วก็แบบจะพยายามที่จะต้องแบบใช้ตรงเนี้ยมุมเนี้ยนะคะ ในการเข้าร่องจมูกแบบนี้นะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยจะเข้าได้ง่ายกว่านั่นเองนะคะ เพราะว่าขนาดเขาเล็กกว่า แล้วก็ตัว curve ตัวนี้เนี่ยเขามีระนาบที่ป้านกว่าเห็นไหมคะ อันนี้เขาจะแบบระนาบแหลมแหลมแหลมกว่านิดนึงเนาะ อันนี้เขาจะระนาบป้านกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เขาก็จะเข้า curve ตรงร่องจมูกได้ง่ายกว่านั่นเองนะคะ แล้วก็อันนี้จะเปรียบเทียบให้ดูนะคะ รุ่นนี้นะคะ LUNA 3 ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นสีชมพูนะคะ เป็นแบบ normal skin นะคะ ซึ่งถามว่าตัวขนตรงนี้เนี่ยแตกต่างกันไหมเนี่ย feeling ตอนนี้คือไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่าง แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือตรงนี้ค่ะ ถ้าเป็นรุ่น sensitive เนี่ยเขาจะไม่ได้มีขนที่มีลักษณะหนามาให้นะคะ เห็นไหมคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นรุ่นที่แบบ normal skin นะคะ เขาจะมีตัวนี้มาให้ด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยตอนแรกที่พี่ปุ้ยถามคนขายนะคะเครื่องนี้ซื้อที่ไต้หวันเนาะซื้อที่เกาหลีเนาะ เครื่องนี้เนี่ยคนขายบอกว่าถ้านวดบริเวณจมูกเนี่ย ถ้าใช้ตัวนี้ขัดเนี่ยจะออกได้ง่ายกว่าสำหรับคนที่แบบมีสิวเสี้ยนเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยซื้อรุ่นนี้มานะในตอนนั้นนะคะ แต่ว่าพอมาจังหวะที่จะซื้อตัวใหม่เนี่ยนะคะ ก็เลยเลือกรุ่นนี้มาลอง เพราะว่าอยากจะรู้ว่าตัว sensitive ขนแปรงเขาเป็นยังไง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าขนแปรงเหมือนกันเดะ เนี่ยค่ะ เหมือนกันเดะๆเลย ไม่มีความแตกต่างอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพียงแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะไม่มีหัวสำหรับการนวดเหมือนกันเท่านั้นเอง นะ โอเค แล้วก็ ข้อดีข้อเสียเนี่ยหลักๆเลยก็คือว่าตัวนี้สามารถกำหนดได้ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือนะคะ แต่ตัวนี้กำหนดไม่ได้นะคะ ก็คือมีฟังก์ชัน default มาให้เลย นะ ก็รู้สึกว่าจะมีอยู่แค่นี้แหละนะคะ เพราะว่าด้วยขนด้วย material วัตถุดิบต่างๆ วัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตต่างๆเนี่ย วัสดุ ไม่ใช่วัตถุดิบ ก็รู้สึกว่ามันคล้ายกันนะคะ ไม่น่าจะมีอะไรแตกต่างกันมาก เนาะ สำหรับวันนี้ก็ รีวิวสั้นๆนะคะ กับตัว Foreo นะคะ Go ตัวนี้ นะคะ ก็ใครสนใจนะคะ ก็ลอง เช็คนะคะ ในเว็บต่างๆดูนะคะ เพราะว่าตอนนี้ได้เห็นมีขายกันแบบ หลายที่มาก แล้วก็จริงๆตัวนี้มีมานานแล้วนะคะ แล้วก็ใครที่คิดว่าตัวใหญ่พกไปไหนมาไหนไม่สะดวกนะคะ หรือว่าใครมีปัญหาแบบพี่ปุ้ยคือ อยากจะล้างตรงจมูกให้มันถนัดมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ก็ลองซื้อตัวนี้มาใช้ดูก็ได้ พี่ปุ้ยส่วนตัวพี่ปุ้ยรู้สึกว่ามันเข้าง่ายดี มันเข้าตรงร่องซอกจมูกง่ายดีนะคะ แล้วก็ข้อดีของมันอีกข้อนึงคือตัวมันเล็ก พกพาไปไหนก็สะดวกนะคะ แถมก็มีฟังก์ชันในการนวดหน้าด้วย ตรงนี้ก็คล้ายๆเหมือนกับตัว LUNA 3 ย่อส่วนมานั่นเอง นะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอจบรีวิวนะคะ ตัว Foreo Go ตัวนี้นะคะ เท่านี้ก่อน แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วก็ยังไงก็ตามนะคะ รบกวนช่วยฝากกด Subscribe ให้พี่ปุ้ยด้วยนะคะ ก็จะได้หา สินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ครีมต่างๆ อะไรใหม่ๆมาแกะกล่องให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ